ครับสวัสดีครับวันนี้อากาศเย็นมากขึ้นนะครับ ที่บ้านก็จะมีดอกไม้นะครับที่ให้ดอกแล้วก็บานเป็นจำนวนมากนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับช่วงเวลา หลังเลิกงานนะครับให้ชมกุหลาบนะครับดอกสีแดงดอกนี้นะครับ เป็นกุหลาบสายพันธุ์ที่คล้ายกับ พันธุ์โรซ่ามิสเตอร์ลินคอล์นของสหรัฐอเมริกานะครับสายพันธุ์นี้แต่โรซ่ามิสเตอร์ลินคอล์นนั้น มีกลิ่นหอมมากๆนะครับแต่สายพันธุ์นี้กลิ่นหอมอ่อน นะครับมากแต่ว่าเป็นผมจะเรียกว่ากุหลาบลูกผสมแล้วกันนะครับเป็นสีแดงนะครับสายพันธุ์ไทยนะครับเป็นสายพันธุ์ลูกผสมนะครับสายพันธุ์เหนือนะครับ ซึ่งมีลักษณะกลีบดอกนะครับเป็นเหมือนดอกกุหลาบทั่วไปแต่ว่าที่ผมบอกว่ารูปร่างของเขานะครับเหมือนกับ สายพันธุ์โรซ่ามิสเตอร์ลินคอล์นของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่หายากนะครับ สวยมากๆนะครับ เขาจะให้ดอกนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นต้นขนาดกลางนะครับและจะเริ่มให้ดอกตอนนี้เป็นดอกเดี่ยวนะครับไม่เหมือนกับกุหลาบ หนูนะครับหรือกุหลาบหนูพวงที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านั้นนะครับอันนี้เป็น พันธุ์ที่ คล้ายกับโรซ่ามิสเตอร์ลินคอล์นของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็น Red Rose นะครับกุหลาบแดงนะครับ ซึ่งกุหลาบนี้นะครับนอกจาก จะใช้แทนในเรื่องของ ความรักนะครับแล้วก็ยังเป็น มีความเชื่อว่านะครับจะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองดึงดูดความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองนะครับความสุขความสำเร็จมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ผมให้ชมดอกที่2อีกนะครับดอกที่2กำลัง คลี่กลีบออกมานะครับ เด็กนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นดอกที่มีความสมบูรณ์พอสมควรนะครับเพราะว่า ชุดนี้เป็นชุดที่2นะครับผมตัดชุดแรกไปแล้วนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่2นะครับดอกนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ดอกที่2ก็จะ คลายกลีบออกมาเหมือนกับดอกแรกนะครับที่รีวิวไปนะครับ สายพันธุ์กุหลาบปัจจุบันนี้นะครับมี การเพิ่มจำนวนกุหลาบ ต้นกุหลาบมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย การปลูกอาจจะเกิดกุหลาบลูกผสมนะครับซึ่งต้นนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นกุหลาบลูกผสมนะครับ กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับไม่ได้กลิ่นหอมแรงเหมือนกุหลาบพวงนะครับ แล้วดอกเขาค่อนข้างที่จะให้ดอกยากอยู่เหมือนกันนะครับ การปลูกกุหลาบนะไม่ใช่ว่าจะสำเร็จทุกกรณีนะครับ จะต้องให้ความเอาใจใส่เขาแล้วก็ จะต้องเน้นการให้น้ำให้ปุ๋ยที่พอดีนะครับแต่กุหลาบส่วนใหญ่แล้วจะชอบแสงแดดจัดและก็ชอบน้ำนะครับ โดยเฉพาะถ้าให้เขาลงดินนะครับเหมือนต้นนี้ผมจะปลูกที่บ้านผมจะปลูกลงดินนะครับ เขาจะโตเร็วแล้วก็ขยายกิ่ง นะครับ ได้ ดีมากกว่าการลงกระถาง แล้วการปลูกที่ดีครับก็คือการดูแลนะครับ ก็คือนอกจากจะรดน้ำแล้ว เราจะต้องมีการตัดแต่งกิ่งเขานะครับ อยู่เป็นประจำนะครับ กิ่งไหนที่ ให้ดอกแล้วกลีบดอกร่วงแล้วเราก็ตัดนะครับ เพื่อที่จะให้กิ่งใหม่ขึ้นมา แล้วทุกกิ่งของกุหลาบนะส่วนใหญ่ จะมีดอกให้นะครับ ทุกกิ่งนะครับ จะสังเกตเห็นความแตกต่างนะจะไม่มีดอก ซ้อนๆขึ้นมาดอก 2 ดอก 3 เหมือนกับ ที่ผมรีวิวสายพันธุ์กุหลาบหนูไปนะครับ พวกนั้นจะให้ดอกเยอะมากนะครับ แล้วก็ จะมีกลิ่นทรงกลิ่นหอมมากนะครับ แต่นี่ก็ ถือว่าให้ดอก ไม่ค่อยเยอะแต่ดอกแต่ละดอกที่ให้มานี่สวยสวยทั้งนั้นเลยครับ ดูดีๆครับ กุหลาบนี้เป็นกุหลาบสีแดง เป็นกุหลาบสียอดนิยมนะครับ และใช้แทนความรักนะครับ แล้วก็ใช้ นะครับ แทนความเชื่อนะครับที่หมายถึงเรื่องของความโชคดีต่างๆ ความสุขความสำเร็จของผู้ที่ปลูกแล้วก็ผู้ที่ดูแลนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวถ้าต้นไม้ไหน